สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่ การงานก่อนเลยนะคะนะ การงานของคุณในช่วงนี้ก็โอเคดีนะ ไปได้ด้วยดีค่ะ ไปได้เรื่อยๆนะ คือมันทำเงินให้คุณเยอะอยู่แล้วนะ คุณได้เงินกับงานตรงนี้เยอะอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำมาค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ขอให้เพิ่มเอ่อเพิ่มเอ่อ ความเร็วในการทำงานหน่อย เพิ่ม speed หน่อยนะคะ เพิ่ม speed ในการทำงานนิดนึงนะมันอืดไปนะคะ อืดไปนิดนึงนะคะ ในบางท่านมีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ด้วยนะ ขยันเชียวนะคะ กับงานตรงนี้ทำที่บ้านด้วย นะคะนะมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วก็มีงานใหม่เข้ามาอีกก็โอเคเลยค่ะ ตาม step เลย ดิฉันมักจะแนะนำเสมอว่าให้ทำสองอย่างคู่กันไป นะคะ งานหนึ่งสะดุดงานหนึ่งรอเราอยู่ support ไปได้นะคะ ในยุคนี้สมัยนี้นะ เรื่องนี้สำคัญมาก สำคัญมาก ไม่มีเวลาพักนะคะ คนยุคนี้สมัยนี้ไม่มีเวลาพัก ไม่ต้องพักกันแล้วเนาะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่การเงินของคุณดีมาก นะคะ สิบเหรียญ แปดเหรียญ หกเหรียญ การเงินของคุณดีแบบโคตรๆ ดีจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงละ อืม ทั้งอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ เดี๋ยวคุณจะได้ นะ หรือไม่ก็คือ ถ้าคุณไม่เกี่ยวพวกกับกับพวกอสังหานะ คุณก็จะมีเงินเข้ามาเยอะ เพราะการเงินคุณดีมาก แต่ยังไงซะก็ขอให้อ่าไปทำบุญด้วยนะ ได้เงินมาขนาดนี้แล้วนะ ทำบุญบ้างก็ได้ ทำบุญใส่บาตรก็ได้ค่ะง่ายๆ นะคะ เข้าไปร้านสะดวกซื้อเห็นตู้บริจาคอะไรก็ หย่อนลงไป ไปโรงพยาบาลไปส่งญาติ ก็เห็นตู้บริจาคก็หย่อนหย่อนไป นะ ตามกำลังที่เราจะทำไหว นะ ไพ่บอกให้คุณทำบุญนะคะ นะ สุขภาพตัวคุณอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะคะ อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ดูแลท่านหน่อยนะคะ นะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสบาย นะ เพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้คุณค่อนข้างจะรีแลกซ์ด้วยนะ ไม่เหนื่อยด้วย นะ แต่ขอให้ดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะ ล้มป่วยนะ ระมัดระวังด้วยนะคะ นะ อย่าใจร้อน อย่าขับรถเร็ว คำพูดคำจาอย่าตรงอีลงพงผาง อย่า อย่าเป็นคนแบบนี้นะ ขยันทำงานได้ แต่ต้องมีบุคลิกภาพที่ดีด้วย เนาะ นะคะอ่าต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างตามสไตล์คนโสดก่อนนะคะ คนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่ไพ่คู่คุณขึ้นมาสองใบเลยนะนะคะ แต่ถึงจะมีเกณฑ์มากแค่ไหนคุณยังนั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่เจอใครเลยนะควรจะออกไปอ่าดินเนอร์กับเพื่อน hang out กับเพื่อน นะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินชาไข่มุกนะคะกินอ่า คาเฟ่ คาเฟ่อเมซอนกินตรงนี้ขอให้อยู่ตรงนั้นแช่ตรงนั้นไม่ใช่ซื้อแล้วกลับซื้อแล้วกลับไม่ใช่อย่างนั้น นะคะอาจจะไปกินเลี้ยงกับเพื่อนที่บ้านบ้านเพื่อนก็ได้ไม่ใช่บ้านเราเนาะออกนอกสถานที่ไป นะคะ นะ อืม อย่าใจร้อนนะอย่าพุ่ง อย่าเจอปิ๊งแล้วปุ๊บพุ่งเข้าไปใส่เราเป็นแฟนกันนะเราชอบเธอนะ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่างนี้นะห้ามนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะใช้เพื่อนเรานี่แหละเป็นสะพาน นะคะมีเกณฑ์นะคะนะสิบถ้วยกับสามถ้วยขึ้นนะคะนะ อืม <laughs> ส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว นะคะยังรักกันดีค่ะอบอุ่นน่ารักด้วยนะคะแต่ถ้าหากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ ง้องอนนิดนึงก็คืนดีกันแล้วนะหรือว่าจะซื้อของให้ก็ได้ ซื้อคือตรงนี้เราจะรู้ว่าแฟนเราชอบหรือไม่ชอบอะไร เนาะเราคบหากันเราอยู่กินด้วยกันน่ะ นะก็อย่ามัวทำแต่งานทำแต่เงินกันละกันดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะคะซื้อของไปก็ได้ซื้อของฝาก หรือไม่ก็ เป็นของที่เธอและเขาอยากได้มานานแล้วแล้วก็ เราก็ไม่ได้ซื้อให้สักทีและเธอก็ไม่เคยเธอและเขาก็ไม่เคยซื้อให้ตัวเองสักทีเราก็ซื้อให้อย่างนี้ก็ได้เนาะ นะในเดือนพฤษภาคมนี้นะเพราะการเงินคุณดีอยู่แล้วนะการเงินคุณดีมากเลยค่ะ นะ ไม่รู้ละมันอสังหาขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องเป็นอสังหาน่ะไม่พลาดหรอก มันคุณไม่คิดว่าคุณจะได้และคุณจะได้นะ นะแต่ถ้าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับอสังหาคุณก็จะมีเงินเข้ามาเยอะ มีเกณฑ์เริ่มงานใหม่ใครสมัครงานได้แล้วนะตกงานนะคะวิจัยฝุ่นอยู่นะ ได้แล้วนะคะ นะขยันเชียว <laughs> เพราะคุณเป็นคนที่สู้คนอยู่แล้วค่ะถึงคู่แข่งมันจะมากนะตอนสมัครงานใหม่นะแต่คุณก็จะได้นะอย่าชะล่าใจล่ะ คู่แข่งเยอะ บอกให้ว่าได้งานแล้วก็ชะล่าใจเลยก็จะไม่ได้นะเพราะว่า สิบดาบขึ้นด้วย นะ อืม สุขภาพของคุณดีนะคะ แต่ญาติผู้ใหญ่ไม่ดี นะ ดูแลท่านนิดนึง อืม องค์รวมตรงนี้ดีหมดนะคะ เป็นหน้าไพ่ที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ คุณก็สบายสบายดีอ่ะ อืม ใช้ได้นะคะ นะ อืม อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ